สำหรับนะคะชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถซื้อรถเงินผ่อนนะคะ เป็นชื่อตัวเองได้แล้ว ว้าวนะคะท่านไหนนะคะที่นะคะอยากได้รถนะคะ แต่ว่ากลัวนะคะว่าจะออกไม่ได้ วันนี้เรามีคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับพี่อ้อนะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ เต็นท์รถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อมีข่าวดีนะคะ มาบอกทุกท่านเลยนะคะ ก็สำหรับนะคะชาวต่างชาตินะคะ ก็สามารถซื้อรถเงินผ่อนนะคะ เป็นชื่อตัวเองได้แล้ว ว้าวนะคะท่านไหนนะคะที่นะคะอยากได้รถนะคะ แต่ว่ากลัวนะคะว่าจะออกไม่ได้ วันนี้เรามีคำตอบกันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะพานะคะ ชมรถด้านหลังนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะ เครื่อง 2.4e นะคะ ปี 2017 นะคะ หน้าใหม่ล็อกโคคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ นอกจากด้านนอกจะหล่อแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันด้วยนะคะ ว่าจะหรูหราเพียงไหนค่ะ ไปเลย ก่อนที่จะพาเข้าไปสัมผัสนะคะ ความหรูหราด้านในของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ หรือว่ารอบนอกกันก่อนนะคะ เริ่มมาจากไฟนะคะที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือว่าไฟด้านล่าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟตัดหมอกนะคะ ที่เราติดให้นะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะคะ แล้วมาในส่วนของล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กโรงงานนะคะ มากับเกรดรุ่นโตโยต้าเลยนะคะ สวยแน่นหนานะคะ เฉียบขาดมากนะคะสำหรับรีโวรองท็อปคันนี้ค่ะ เห็นที่มือพี่ออไหมคะ อันนี้นะคะเป็นไฟนะคะ ไฟ ออกหูนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไฟเลี้ยวด้านขวามือนะคะ อยู่ฝั่งขวานะคะ ไฟเลี้ยวขวาออกฝั่งซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ถืออยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นกุญแจของเขานะคะ เป็นกุญแจรีโมทหรือว่า jackknife key นั่นเอง ไปกันเลยค่ะ ไปข้างในกันเลยค่ะ มาเลย ตามมา ตอนนี้นะคะพี่อ้ออยู่ด้านในนะคะของรถ Toyota Revo นะคะ 2.4e คันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มองจากประตูไปถึงสุดนู่นเลยนะคะ ก็คือฝั่งผู้โดยสารนะคะ เผินๆยังเรียบหรู นะคะ ขนาดนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะพาไปเจาะลึกนะคะ ด้านในไม่พอนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงนะคะ การออกรถนะคะว่าทำอย่างไรบ้างนะคะ จะเอ๋นะคะ ฮ้อนๆพวกพี่น้องนะคะ ร้อนนะคะ ร้อนร้อน <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อนะคะ จะพานะคะ นั่งด้านในนะคะ แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันไปด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ ดูนะคะว่าอยู่ในเกียร์ว่างไหมนะคะแล้วก็เหยียบคลัตช์ให้สุดนะคะไม่อย่างนั้นจะสตาร์ทไม่ติดนะ โอเค นี่นะคะเป็นเสียงเครื่องยนต์นะคะ ของรถ Toyota Revo 2.4 E นะคะตัวรองท็อปปี 2017 คันนี้นะคะ มาดูที่เรือนไมล์นะคะไม่รู้ถึงหรือเปล่านะคะ เรือนไมล์สะท้อนแสงนะคะสีม่วง อย่างงามเลยนะคะกลางวันยังสวยขนาดนี้นะคะกลางคืนนะคะจะ สวยงดงามแค่ไหนนะคะแล้วก็พวงมาลัยเห็นไหมคะว่าเป็นนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะคะก็คือเป็นเกรดรุ่นตัวรองท็อปนะคะรับสายวางสายนะคะแล้วก็โหมดต่างๆนะคะจะอยู่ที่ซ้ายมือของคนขับนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าหัวข้อเรื่องเลยนะคะสวปมาดูเรือนไมล์ได้นะคะนี่นะคะ พี่อ้อเปิดให้แล้วนะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่ 78,890 กิโลนะคะ แล้วที่เห็นด้านบน 37 นะคะเป็นอุณหภูมิด้านนอกนะคะอุณหภูมิด้านนอก 37 องศาเลยนะคะวันนี้ร้อนมากๆนะคะ จะมาพูดถึงชาวต่างชาติ ก็สามารถออกรถเงินผ่อนเป็นชื่อตัวเองได้ ชาวต่างชาตินะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ลาว กัมพูชา พม่าหรือประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่มาทำงานในไทยนะคะก็คือเงื่อนไขก็คือ 1 นะคะมี work permit นะคะหรือสัญญาจ้างที่ถูกกฎหมายนั่นเองนะคะทำงานที่ไทย 5 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือมีคนไทยนะคะสามารถค้ำประกันให้ 1 คนนะคะข้อที่3นะคะมี statement ย้อนหลัง 6 เดือนค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าท่านจะเป็นใครเรานะคะตอบโจทย์ให้ท่านได้แม้กระทั่งชาวต่างชาติที่มาทำงานในไทยก็มีรถสวยๆขับเป็นของตัวเองได้นะคะ พี่อ้อนะคะขอฝากนะคะโปรโมชั่นนะคะเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากมีรถสวยๆไว้ใช้งานนะคะก็จะมีฟรีนะคะคูปองน้ำมันด้วยนะคะ 3,000 บาทช่วยค่างวดครึ่งหนึ่ง2งวดด้วยนะคะแล้วก็จะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันเครื่องยนต์แล้วก็มีดูแลหลังการขายด้วยนะคะ1ปี24ชั่วโมงนะคะจากเสรีไทย ของเราเลยนะคะและท่านไหนนะคะที่นะคะอยาก รู้เรื่องราวข่าวสารเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง Subscribe ติดตามไว้เลยนะคะ หรือในเพจนะคะเสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ หรือโทรมาด้านล่างได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0814999044 นะคะ วันนี้ถ้าพี่อ้อนะคะ พูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกัน EP หน้าจ้า สวัสดีค่ะ